สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานบางอย่างนะคะสำหรับในตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ อันดับแรกเลยก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support ทุกๆช่องทางนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทำสมาธิทำสมาธินะคะที่ไพ่สำรับนี้เรามาดูกันซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ในค่ำคืนแบบนี้ช่วงเวลานี้ ที่คุณเข้ามารับชม ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ขอพลังงานคนที่เข้ามารับชม ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Nine of Wands ค่ะ พลังงานธาตุไฟ คือ มีความรู้สึกว่า คนคนนี้ เป็น เรื่องราวของใครบางคนที่คุณอาจจะปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขามา คือไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้คุยกัน นานมากแล้วนะคะ หรือคนคนนี้ เคย ไม่เคยสมหวังหรือว่ามี บาดแผลในเรื่องราวของความรักความเสียใจมาก่อน ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ The Emperor อย่างที่รู้สึกว่าเป็นคนที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน หรือว่าไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าอาจจะมีคอนแทคนะคะ แต่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อ เป็นคนไกล เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ขึ้นเป็น The Emperor เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย พลังงานธาตุไฟมีความเป็นผู้นำ แต่ถ้าเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ ก็เป็นพลังงาน energy ของคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็น คือเป็นผู้ใหญ่นะคะ เกินกว่าวัยของเขา ด้วยความที่เป็น The Emperor เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ผ่านความเจ็บความเสียใจมาในชีวิตของเขานะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ในขณะนี้ ในเวลานี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ The Fool อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นคนอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้หรือว่าเด็กกว่านะคะ คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง รักสนุก เป็นคนที่อิสระในตัวเองนะ ชอบงานอิสระ ชอบความสุข ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่มีกิจการ มีกิจกรรมนะคะ ในตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียอะไรใหม่ๆในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ทำกิจการหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ชอบความท้าทาย มีความเก่ง มีความสามารถในเรื่องของการงาน เป็นคนที่ดูแข็งๆตรงๆนะ เป็นคนที่โสด แฮปปี้ หลั่นล้ามากๆเลยนะคะ The Fool เป็นคนไกลหรือว่าคนนี้มีความรู้สึกบางอย่างของ Divine Masculine คุณอาจจะรู้สึกรอคอยหรือว่าขออธิษฐานให้ได้เจอกับเขา แล้วก็คุณอาจจะขอไว้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนที่คุณขอไว้จากดวงดาว หรือดวงจันทร์พระจันทร์นะคะ คนไกล ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Queen of Wands พลังงานธาตุไฟ เขามีความเป็นผู้นำค่ะ เก่งมีความสามารถทำงานเก่ง มีไลฟ์สไตล์ energy พลังงานคล้ายกันกับคุณเลย แต่อาจจะแตกต่างกันด้วยบางเรื่องหรือบางอย่างหรือว่าหลายอย่าง หรือคุณปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคนมานะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Judgment ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Queen of Cups เป็นคนที่มีประเด็นกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันหรือว่าคุณกับเขารู้จักกันมาได้ อาจจะรู้จักกันผ่านออนไลน์ อาจจะรู้จักกันแล้วก็มีประเด็นกัน มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพลังงานเก่าๆอะไรบางสิ่งที่มีความรู้สึกของการรอคอยนะคะ การคิดถึงความรู้สึกคิดถึงความเป็นห่วงนะคะ พลังงานธาตุน้ำ Queen of Cups เป็นคนที่คุณเทจบมา หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกคิดถึงแล้วก็รอคอย เป็นคนที่อบอุ่น มีเสน่ห์ จิตใจดี ชอบทำบุญทำทานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่อนไหว อ่อนโยน อบอุ่น น่ารัก อาจจะเป็นคนเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ ชอบน้ำ ชอบทะเล ชอบสัตว์ ชอบว่ายน้ำ เป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยง มี เอ่อ ชอบเลี้ยงสัตว์ เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองนะคะ มีความสง่างาม เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น ดูแสนดี ดูดี มีเสน่ห์นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันขันแข็ง มีไฟ มีพลัง เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ ดูเท่ ดูบุคลิกภาพดี อย่างที่บอก มีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ คือคุณและเขามีอะไรที่คล้ายๆกัน มีพลังงานอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่แบบคุณอาจจะปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างมาหรือว่า บางอย่างก่อนนี้มันเกิดเรื่องราวอะไรบางสิ่งในเรื่องของการใจร้อนกันเกิดขึ้นความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น การต้องการความชัดเจนหรือว่าบางสิ่งที่มัน มันดูยังไม่ได้เปิดใจทั้งหมดหรือว่ามันรอคำตอบค้างคาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณในเวลานี้ Ten of Pentacles ค่ะ พลังงานของธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลม คนคนนี้เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ร่ำรวยมั่งคั่ง มีอสังหา มีทรัพย์สิน มีหน้ามีตา ในวงสังคม ทำงานเก่งขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง ตัวเขาเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ คิดการจัดการ มีการวางแผน ในชีวิต มีการลงทุน การคิดการวางแผนเรื่องของการงาน การ create สร้างสรรค์ ไอเดียดีไซน์ ชอบอิสระเสรีนะคะ ชอบ ชอบเดินทาง ชอบชีวิตอิสระ คือเขาเป็นคนที่ดู ดูเป็นคนที่เก็บอะไรบางอย่างในใจนะคะ แต่ก็มีการวางแผนอย่างจริงจัง ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่สูง อาจจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจนมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยขนาดนั้น แต่เขาก็เป็นคนที่แบบอาจจะอยู่ในระหว่างการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะนะคะ ด้วย energy มันขึ้นพลังงานของ The Emperor คนที่มี energy พลังงานของ Divine Masculine ที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ หรือคุณและเขา คุณและเขา เคยคุยในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าคุยในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าคุยในเรื่องของ อนาคตด้วยกันนะคะ เหมือนมองความสัมพันธ์กันอย่างแบบจริงจังอะค่ะ ไม่ได้มองความสัมพันธ์กันเล่นๆ เพราะว่าขึ้นเป็น Ten of Pentacles เกิดขึ้น ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Knight of Cups ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ดูเท่ ดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัย เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ take care ดูแลปฏิบัติเขาอาจจะดูแล take care คุณดี หรือว่ามีคนชื่นชอบเขาเยอะ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดบุคลิกภาพการแต่งตัว แล้วก็วาจา ดูอบอุ่น ดูแสนดี ดูแบบ ดู nice มากๆนะคะ ดู ดูเจ้าชู้จนแบบว่าดูมีเสน่ห์สง่างาม จน อาจจะมีคนชื่นชอบหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ไปเลยทีเดียวนะ ดูคาสโนวาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนโรแมนติก มากๆเช่นกันนะคะ เป็นหนุ่มนักรัก สาวนักรัก เขาเรียกว่า มีเสน่ห์สุดๆจริงๆนะคะ โดนใจถูกสเปคต้องตาต้องใจ ดูมีเสน่ห์ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากประเทศแฟชั่นนะคะ ยุโรปนะคะ หรือว่าเอเชียก็ได้เช่นกัน หรือคนคนนี้คุณอาจจะเดินทางไกลแล้วได้เจอกับเขา นะคะ หรือว่าเจอผ่านในเรื่องของการ คำแนะนำหรือว่า ผ่านที่ทำงานก็ได้เช่นกัน ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณ เจ็ดถ้วย คนคนนี้เหมือนกับว่า คุณรู้สึก อาจ คุณอาจจะรู้สึกว่าไกลเกินเอื้อม อาจจะด้วยความแตกต่าง อาจจะด้วยความห่างไกล หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาคนนี้ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ พลังงานธาตุน้ำ ออกมา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Two of Pentacles ค่ะ พลังงานของความหยินหยางบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขามีความแตกต่างกันแต่มีความเหมือนกัน เขาคนนี้เป็นบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยได้พบเจอ มันเป็นพลังงานที่เหมือน spiritual connection หรือว่า soul connection บางสิ่งบางอย่างมีความแตกต่าง หรือว่าคุณและเขาเพิ่งคุยกันนะคะ คือบางท่านเพิ่งจะคุยกัน เพิ่งจะรู้จักกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลา Hermit ค่ะ หรือว่าบางท่านอาจจะรู้จักกันมานานแล้วแต่มีประเด็น toxic กัน เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยการ action จากเขา เหมือนเขาต้องการที่จะ ได้ ได้เจอกับคุณ หรือว่าได้พูดคุยได้เปิดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนรอคอยจังหวะที่จะ action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นคนที่มีไฟมีพลังนะคะ เป็นคนที่โสดสันโดษมานานนะคะ ด้วยเช่นกัน แล้วก็ เป็นคนที่มีวิชามีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่เก่งนะคะ ชอบทำนู่นทำนี่ ชอบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ อ่า เป็นเหมือนกับคนที่แบบ ไม่อยู่ ไม่ ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่ เป็นคนที่ขี้เบื่อ เป็นคนที่ดู ดูมีความรับผิดชอบสูงนะคะ ในตัวเองมากๆเลย เป็นคนที่ ขวนขวายทำโน่นทำนี่ อาจจะใช้ความคิดเยอะ ใช้การออกแบบ ใช้ความคิด ใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง มีความรับผิดชอบสูง มีความกดดันภายในตัวเองนะคะ Three of Wands เป็นคนที่ มีความสุขในตัวเอง แล้วก็มีความหวัง นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาอะ ถึงเขาจะผ่านอะไรมาเยอะ ถึงว่าอะไรยังไงเกิดขึ้นก็ตาม แต่เขารู้สึกว่ามีความเจ็บ มีความเสียใจอะไรก็ตาม แต่เขามีความหวังที่จะเดินไปข้างหน้า แล้วก็เขาจะเป็นคนที่จริงจัง มุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ คือไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ก็เป็นพลังงานของคนไกล คนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ พลังงานบางอย่างที่ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้แล้วก็ในเวลานี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่า แล้วเขา แล้วในช่วง เอ่อ ในช่วงเร็วๆนี้ค่ะ เขาจะทำอะไรกับคุณ เขาจะทำอะไรกับคุณคะ The Sun เกิดขึ้น Six of Swords เกิดขึ้นค่ะ คุณอาจจะได้รับความเคลื่อนไหวจากเขานะคะ ได้รับการติดต่อจากเขา ได้พบเจอกันหรือว่า The Sun นะคะ มันมีข่าวดีเกิดขึ้น Six of Swords เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเขารอนะ ขอขยาย Six of Swords แล้วในเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรกับคุณ Six of Cups เขาอยากเจอคุณมาก เขาอยากเจอคุณมากค่ะ ถึงว่าพลังงานบางสิ่งบางอย่างมันขึ้นว่าเป็นพลังงานของความคิดถึงของใครบางคนนะคะ คุณและเขาผูกพันคุณด้วยพรหมลิขิตจริงๆนะคะ บอกเลยว่า หนึ่งในท่านในที่นี้คุณเป็นพลังงานของ Soul Connection แล้วก็ Spiritual Spiritual Connection จริงๆ นั่นหมายถึงว่าใครบางคนที่คุณมีความผูกพันระดับจิตวิญญาณหรือว่าเป็นพลังงานของ ดี วาย กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน เหมือนกับเขาอยากเจอคุณมากๆ เขากำลังเดินทางพบเจอกับคุณ Six of Cups เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิม และถ้าบางท่านถ้ามีประเด็นอะไรก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะได้เปิดใจพูดคุยตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อไหม อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะ และทีนี้มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเป็นการปรับการจูน การเริ่มอะไรใหม่ๆ ระหว่างกันและกัน การได้มองเห็นข้อดีข้อเสีย หรือว่าการที่จะเดินหน้าไปไปในความสัมพันธ์ของกันและกัน อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันขึ้น judgment ขึ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะได้กลับมาได้อัปเดตข่าวคราว หรือว่าการได้ดูว่ามันระยะนี้มันจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ แต่บางท่านในที่นี้คุณมีเรื่องของ spiritual connection divine masculine นะคะ กำลังที่จะกลับมาพบเจอกันกับคุณ Six of Cups ในช่วงของ Divine Timing ในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าขึ้น The Sun เกิดขึ้น Six of Swords แล้วก็ Six of Cups เขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาเจอคุณมากๆ การกลับมาพบเจอกันครั้งนี้ เป็นการกลับมาแบบ การกลับมาแบบอบอุ่น การกลับมาแบบพัฒนาความสัมพันธ์นะคะสำหรับบางท่าน สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ จงมั่นใจในเรื่องของ Divine Timing หน่อยนะคะ แต่บางท่านคุณรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณแล้วล่ะว่าในกรณีของคุณนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะคะ เขาอยากเจอคุณ แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่คะ แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ เขาเสียใจ เขาวิตกกังวล เขารู้สึกทุกข์ รู้สึกแย่ เขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณ เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่ค่ะ ขออภัย เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่ Two of Wands เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่คะ Six of Wands สวยงามมากค่ะ เขามีความเศร้า เพราะว่า Ace of Cups อยู่ตรงนี้ Three of Swords อยู่ตรงนี้ เขามีความหวังค่ะ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะนานเกิดขึ้น เพราะว่าในกรณีบางท่านคุณอาจจะขาดการติดต่อจากเขาไปแล้ว สอง ปีหรือ สาม ปีแล้ว มัน มันมีความหวังเกิดขึ้น เพราะว่าขึ้นเป็นสองไม้เท้า Seven of Cups Page of Swords นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขามีความหวังขึ้นสองไม้เท้า ขึ้นหกไม้เท้า เขามีความหวังมากๆที่เขาจะได้เจอกับคุณ เขามีความหวังมากๆที่จะได้กลับมาได้พบเจอกันกับคุณ เขามีความหวังว่า เขาที่จะจะได้เป็นคู่ชีวิตกันกับคุณ อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มาเดินหน้าต่อไปค่ะ เพราะเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ เขาอยากเดินหน้าไปต่อ เขาอยาก take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง กลับมาทำให้ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิม เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน กลับมาทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของเขานะคะ เขาเรียกว่าอยากปลูกต้นรักความรักความสัมพันธ์กับคุณทีเดียว นี่คือสิ่งที่เขาคิด แล้วก็คิดว่าอยากที่จะ เป็นความรักกับคุณครั้งใหม่นะคะ แล้วก็อยากที่จะ ดูแล take care ปกป้องคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกันกับคุณ อยากที่จะเป็นคู่ชีวิตกับคุณ อยากที่จะเป็นความรักกับคุณ เขามีความหวังแบบนั้น เพราะว่าไพ่เดินทางไปไปแบบนั้นนะคะ ขอขยายสามดาบค่ะ ขอขยายสามดาบนิดนึง เขามีความหวัง ถึงแม้เขาจะรู้สึกมันถึงแม้มันจะรู้สึกว่ามันลิบหลี่เหลือเกิน นะคะ ขอขยายแปดดาบ เห็นไหมคะ Nine of Cups ถึงแม้มันจะลิบหลี่ มาช้าแต่มั่นคง คือเขามีความหวังอะค่ะ อัศวินเหรียญผู้เดินหน้าไปสู่ใน ในหนทางสู่ความสำเร็จ มาช้าแต่มาอาจจะมาช้า อาจจะมีความหวัง นะคะ มีความมุ่งหวัง ขอขยายอัศวินเหรียญ เห็นไหมคะ แปดถ้วยขึ้นมาอีกครั้ง เศร้านะ คือ เขาก็มีความรู้สึกว่า มีความคิดว่ามัน มันจะช้าไปหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นยังไง มันจะ ขอขยายแปดถ้วยค่ะ Queen of Pentacles เขาไม่รู้ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม Strength เขามีความกลัว มีความกลัวคุณค่ะ มีความกลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา คุณจะโกรธเขา คือเพราะว่าคุณเป็น Queen of Pentacles คุณเป็น Strength นั่นหมายถึงว่า เขามีความเศร้านะคะ เขามีความเศร้า เขามีความเสียใจ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้ว่าคุณจะ คุณจะอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ไหม หรือว่าเป็นยังไงถ้าคุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ แล้วเขามีความหวังอยากที่จะให้อยากที่จะให้ความหวังในความรักครั้งนี้มันไปต่อได้ แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา คือคนที่เขา คือคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย อยากที่จะเป็นคนรักของคุณ อยากที่จะกลับทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อืม Strength เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาคิดกับคุณว่าคุณคือคนที่ใช่ และก็เป็นคนที่คู่ควรที่จะได้พบเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาก็หวังว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่สวยงาม ได้รับสิ่งที่ที่ดีในชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณ และเขาก็อยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนเขามีความหวังค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วล่ะนะคะ ว่าว่าว่าจะยังไงในความสัมพันธ์ ว่าถ้าเกิดได้กลับมาแล้ว ได้เคลียร์กันแล้ว ได้คุยได้ได้ติดต่ออะไรกัน มันจะไปอะไรได้ไหม ก็คืออยู่ที่ช่วงเวลาแล้วก็ timing ของณเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับคนทั้งสองคน แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยว่าคุณจะเป็นเพื่อนหรือคุณจะจบในความสัมพันธ์ ขอคำตอบกับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยค่ะ ขอพลังงานคำตอบ สิ่งที่จะเกิดขึ้น not the right time ยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ รอ take action อู้นะคะสามสเต็ปเลยนะ คืออย่างที่บอกว่าเขาอยากจะ take action กับคุณในการอาจจะเคลื่อนไหวในการติดต่อ การส่งข่าวคราว การพูดคุย การเปิดใจเปิดอก หรือว่าการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ แล้วก็แค่บางอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ ถ้ามีประเด็นอะไรกันก็อาจจะได้คุยได้เคลียร์นะคะ หรือว่าได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ก็ก็อยู่ที่วันเวลาด้วยนะคะ ว่าแบบมันจะไปต่อได้ไหม ความรู้สึกมันจะพัฒนาหรือเปล่า หรือว่ากลับมาแล้วมันจะหัวใจมันจะฟูขึ้นกว่าเดิมไหม perfect timing จริงๆด้วย divine timing Big happy change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางท่านหนึ่งในนี้คุณเป็น ดี วาย ที่กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน หรือว่าได้ปรับได้ได้ได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าการกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าบางท่านคุณอาจจะได้รับการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวของเขาในเร็วๆนี้เพื่อที่จะได้เคลียร์ใจหรือว่าเปิดใจรับรู้ความจริงบางอย่าง แล้วก็ตัดสินใจ move on นะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าจะจบแค่นั้นก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอทุกคนมีพลังงานดีๆ มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าออกมาทุก ทุก ทุกธาตุจริงๆนะคะ ดินน้ำลมไฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ